สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ข้าพเจ้าจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมวิวนะคะที่ตึกไอลุค่ะ หรือว่าถ้าจะเรียกคือก็มีภาษา A E R นะคะ แต่ว่าคนที่นี่เขาจะเรียกว่าตึกไอลุนะคะ ตึกนี้นะคะ จะอยู่ข้างๆกับสถานีรถไฟเซนไดค่ะ นะคะ พอลงมาจากสถานีอะค่ะ ก็อยู่ ด้านขวามือนะคะ ออกจากสถานีมาแล้วก็ออกจากสถานีด้านขวามือค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ เอ่อ มันก็จะเป็น เอ่อ เหมือนตึกมาเชื่อมต่อตึกพาโคแล้วก็มาที่ของที่ไอ เอ่อ ไอลุอะค่ะ นะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ ตึกเนี้ยนะคะ จะมีที่ชมวิวฟรีค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมกัน ชมวิวดาดฟ้าของตึกที่นี่นะคะ วันนี้ลมค่อนข้างแรงค่ะ อืม มีจอดจักรยาน มีสตาร์บัคนะคะ เนี่ยค่ะ มันมีที่บริจาคเลือด แล้วก็ร้าน อ่า ร้านอาหารรีสอร์ท ตรง ตรงนี้นะคะ เราไม่ไปนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราไปเนี่ยนะคะ เราจะต้องมาตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ชั้นที่สามสิบเอ็ดนะคะ ตรงนี้นะคะ ชั้นที่สามสิบเอ็ด ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นที่ชมวิว ข้างบนเป็นมีร้านอาหารด้วยนะคะ แต่ช่วงนี้ร้านอาหารคงจะปิด ค่ะ เป็น Sky Museum นะคะ เห็นตึกมุมรอบนะคะ นี่นะคะ กดลิฟต์ไปเลยค่ะ ชั้นที่สามสิบเอ็ด มีของ The Grid ด้วย นี่นะคะ เขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้านะคะ จนถึง สองทุ่มนะคะ
上に参ります。
ขึ้นไปเลยค่ะ ชั้นที่ สามสิบเอ็ด จึง
扉が閉まります。
ชิมารุ ตึกนี้นะคะ ก็จะมีให้ที่ชมวิวฟรีนะคะ เอ่อ จะเห็นเมือง เอ่อ รอบๆอะค่ะ ของที่เซนไดนะคะ เมื่อกี้อะค่ะ คนเลิกงาน คนเลิกงานก็ต้องหนีหลบเลี่ยงหน่อยเพราะคนเยอะ ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพามาชมที่คนเงียบๆดีกว่านะคะ แล้วก็ที่อากาศมันโฟลว์พัดผ่าน ตอนนี้ขึ้นมาชั้นที่ ยี่สิบสาม แล้วค่ะ หูอื้อ <laughs> หูอื้อ อ่า ใกล้ๆแล้ว สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วนะคะ
さんじゅういっかいです。
เนี่ยค่ะ
扉が閉まります。
นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีนะคะ ไปทั้งทาง มีทั้งฝั่งขวานะคะ นะคะ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็มีนะคะ อ๋อ ร้านอาหารปิดจริงๆด้วย ร้านอาหาร The Greek มืดปิดไปเลยนะคะ อืม อืม ช่วงนี้ร้านอาหารปิดไปหมดเลย ขวาก็ห้องน้ำนี่นะคะ ผัก ตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกอ่ามา ถ้าเกิดว่ามาชมดาวนะคะ นี่ช่วง เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ฮัลโหล เนี่ยนะคะ ดวงดาวก็จะเป็นนะคะ ถ้าเรามีแอป แอปสำหรับดูดาวนะคะ แล้ววันที่อากาศดีๆอะค่ะ เราก็จะมาดูได้นะคะ ในช่วงฮัลโหล ก็ดูชมดาวก็จะมีดาวหมีใหญ่ดาวอะไรต่อมีอะไรเนี่ยค่ะ ต้องมีใช้แอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็นัดสึนะคะ อันนี้ช่วงซัมเมอร์ ดาวต่างๆ อันนี้นะคะ เพื่อนๆ พามาเที่ยวด้วยกัน อันนี้ autumn นะคะ ก็จะเป็นดาวอย่างนี้ แล้วก็ winter หน้าฟิวนะคะ หน้าหนาวก็จะเป็นดาวอย่างนี้นะคะ โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะตก เปิด จึ๊บ ว้าว โชคดี ไม่มีคน <laughs> อ่า เพื่อนๆ นี่ค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตก สวยจังเลย โอ้ย โอ้ ส่งความรัก ความปรารถนาดีให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ชอบจังเลย โอ้ ความรู้สึกดีๆ โอ้ ขอบพระคุณธรรมชาติ ขอบพระคุณสิ่งดีๆ ขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่าง อืม ที่เป็นกำลังใจ ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณพลังงานดีๆ เพื่อนๆโชคดีค่ะ เรามาตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกเลยค่ะ อืม อืม บอกแล้วต้องแอบหนีมาตอนไม่มีคน <laughs> เพราะตอนเนี้ยคนเขาไปที่สถานีไปแต่ละที่กันเยอะๆ นี่นะคะ อืม อืม อ่า เดี๋ยวข้าพเจ้าเพื่อนๆชมวิวค่ะ นี่ นี่คือวิวบนดาดฟ้าชั้นที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ปกติแล้วเนี่ย คนจะเยอะมากทั้งทาง เอ่อ ทั้งคนที่นี่แล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ อืม พระอาทิตย์ตกช่างสวยงามจังเลยอ่ะ โชคดีมาก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีคนเลย เราโชคดีมาก ชมไปพร้อมๆกันค่ะ เพื่อนๆ ชั้นที่เราขึ้นมาชมเนี่ยนะคะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะคะ เพื่อนๆ ธรรมชาติมีสิ่งที่สวยงาม ของฟรีความสุขอยู่ใกล้ๆตัวเราเองนะคะเนี่ยค่ะ ตรงนั้นที่เห็นเป็นเทือกเขาอะค่ะ แนวยาวไปหมดเลยค่ะ พระอาทิตย์ลับไปแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป นะคะเนาะ เพื่อนๆ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ทุกอย่างเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะ เพื่อนๆเนาะ อืม พอเห็นได้ยินก็ปลง แต่พอสักพักกิเลสมันก็ขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อนๆ เนาะ อืม สวยจริงๆเลยค่ะ ธรรมชาติ ความสุขความสวยงาม อืม เวลาเพื่อนๆมีความทุกข์หรืออะไรเนี่ย เพื่อนๆลองหาธรรมชาติหรือว่าอะไรที่สิ่งที่ เอ่อ อยู่กับตัวเราเนี่ยค่ะ จะมีความสุข อันนี้ความสุขแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างตัวข้าพเจ้าเนี่ยชอบธรรมชาติ แล้วก็อะไรที่เงียบๆ แล้วก็ถึงคนที่จะคบเนี่ยจะน้อย แต่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตรที่จริงใจอะค่ะ แล้วก็รู้สึกสบายใจดี ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะ ดังนั้น ก็เลือกสิ่งที่เรารู้สึก สุขใจสบายใจ ให้พลังงานดีๆกับเรานะคะ อืม นี่คือฝั่งในตัวเมืองของเซนไดนะคะ วิวที่รอบๆ อ่า เขาก็จะมีบอกอะค่ะ นะคะ อันนี้เป็นวิวฝั่งตะวันตกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วโชคดีมาก ไม่มีคน แต่จริงๆนะเมื่อกี้ <laughs> มี มี มีวัยรุ่นอยู่สองคนตอนที่เปิดปุ๊บเขากำลัง นั่นอยู่เลยต้องรีบเบี่ยงกล้องอะค่ะ <laughs> เขากำลังโรแมนติกโรแมนติกกันอยู่ <laughs> คิดถึงตอนสมัย วัยสาว <laughs> คนเราเนอะ วัยสาวก็ล่วงโรย วัยเด็กก็ผ่านไป นะ ชีวิตคน ขอขอบคุณเพื่อนๆ ขอขอบคุณธรรมชาติ ขอขอบคุณธรรมชาติสิ่งดีๆ ขอขอบคุณพุทธศาสนาที่เป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ยามสุขยามทุกข์ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกทุกสิ่งทุกๆอย่าง ขอขอบคุณนะคะ แค่นี้ก็สบายใจแล้วค่ะ อ่า ลืมบรรยายเพื่อนๆเลย <laughs> อ่า ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ ยาวๆเป็นช่องทอดไปเนี่ยค่ะ นะคะ ก็เป็นอาเขตนะคะ อืม เนี่ยค่ะ อุ้ยเดี๋ยวจะมืดซะก่อน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกฝั่งหนึ่ง เขาจะมีสองฝั่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าหน้าหนาวนี่ก็หนาวพอดูเหมือนกันเลยค่ะ วันนี้ลมแรงอะนะคะ ก็เลยออกไปไหนเนี่ย ไม่ไหวอะค่ะ ต้องแต่ตรงนี้ยังดีหน่อยอะค่ะ เขามีเนี่ยค่ะ มีเป็นปิด เอ่อ ปิด ปิดฝ้า ปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไปเพื่อนๆ เราไปอีกฝั่งนึงค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สามสิบเอ็ด นะคะ อันนี้เขาบอกว่าให้ระวังขาสเต็ปนะคะ ชิโมโตะนิโอชุยเตะคุดาไซ ระวังนะคะ เอาพุช มันเป็นสเต็ปอะค่ะ เห็นไหมคะ นี่ใส่ใจทุกอย่างสเต็ป ไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพื่อนๆ ไปอีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยตรงนี้ที่เห็นนะคะสำหรับคนที่สายตาไม่ดีนะคะ ตรงนี้จากทางเมื่อกี้ค่ะลิฟต์นะคะ ไม่กล้าถ่ายเพราะว่ามีหนุ่มสาวเขาโรแมนติกกันอยู่ <laughs> เนี่ยค่ะ พอออกมาจากลิฟต์ปุ๊บเราก็จะเห็นวิวตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้ต้องเลี่ยงกล้องค่ะ เกรงใจ อ่า แสดงว่า อ่า ถ้าถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นดาวเนี่ยค่ะ ดวงดาวประมาณอย่างนี้นะคะ เขาก็ที่อ่าทำภาพให้ดูนะคะ ตรงนี้ อย่ามีคนนะ เขาจะแอบถ่ายกล้องซะหน่อยนะ นี่นะคะอ้อสิ่งที่ลืมไม่ได้นี่เห็นไหมคะ ยังไงก็ตามญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะมี ภัยพิบัติเสมอ เขาก็จะมีป้ายบอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราอยู่ชั้น สามสิบเอ็ด ชั้นสูงที่สุดใช่ไหมคะ ตรงนี้นะคะ ทางหนีไฟนะคะ นี่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งสำคัญ นี่ทำเสียงจริงจัง ฝั่งนี้ยังสว่างอยู่เลยค่ะ เมื่อกี้ฝั่งเวส ฝั่งทาง เฮ้ย ฝั่งนี้ยังสว่าง โชคดีอ่ะ เราได้ไปดูพระอาทิตย์ตกโรแมนติกด้วยกันกับเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ค่ะ เขาก็ให้ดูว่าเป็นภาพแผนผัง ดวงดาวต่างๆนะคะ อ่า มามาเพื่อนๆ มาดูวิวกันค่ะ มาชมวิว ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ทางรถไฟ แล้วก็ถนนที่ เขาจะไป ที่กลับบ้านนะคะ ถนน โอ้ รถน้อย รถ รถน้อยนะคะ ช่วงนี้ถือว่ารถน้อย อืม ช่วงนี้รถน้อย ที่เห็นตรงนู้นเป็นทะเลนะคะ สีตรงนู้นเลยค่ะ ตรงนู้นเลยค่ะ เป็นทะเลนะคะ อืม อืม โชคดีอีกแล้วจ้า เพื่อนๆค่ะ คนไม่มี บอกแล้ว เชื่อข้าพเจ้าแล้วไง เมื่อกี้คิดแล้ว เอ่อ ข้างล่างเนี่ยคนเยอะมาก ต้องหนีออกมาตรงที่คนไม่ค่อยมีค่ะ สวยไหมคะ อืม นี่ค่ะ วิว นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งตะวัน ตะวันออกอะค่ะ ที่ตะวันออกนะคะ เนี่ยเขาก็จะมาบอกว่า เออ มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มีเห็นตรงโรงเรียนฝั่งนู้น เอ่อ ตรงนู้นเห็นโรงเรียนฝั่งอันดับหนึ่งโรงเรียนอันดับสอง เอ่อ เป็นที่สำหรับอะไรนะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไรภาษาไทยอะ เอ่อ ขอข้ามไปก่อนแล้วนะคะ นึกไม่ออก <laughs> ค่ะ อะไรต่อมีอะไรนะคะ มีตึก เอส พอ ซันพลาซ่า อะไรทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้า จุดไฮไลท์ที่ส่วนมากที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเนี่ยค่ะนะคะ ก็จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ ก็จะอยู่ตรงนู้นเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้นะคะ อันนั้นนะคะ อยู่ตรงที่ทะเลค่ะ ค่าเข้าประมาณสองเซง สองพันกว่าเยนนะคะ แต่ช่วงนี้เขาคงปิดนะคะ อืม นะคะใกล้ทะเล เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ย เคยพาไปเที่ยวซูซูจิเกากาโคเองนะคะ สวนนะคะ ก็จะอยู่ตรงนู้นเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ สวนจะอยู่ตรงนู้นที่เราเคยพาไปเที่ยวดูซากุระ เนี่ยค่ะ ประมาณตรงนั้น เมื่อกี้ฝั่งในเมืองค่ะ ฝั่งที่ฝั่งให้ดูวิว วิว เอ่อ ที่เขาเดินช้อปปิ้งอาร์เคดนะคะ นะคะ นี่อ่าเสียงรถไฟ ไฟ รถไฟ แต่ช่วงนี้รถไฟวิ่งน้อยนะคะ อืมโชคดีมากนะคะ นี่ค่ะ วิว บนดาดฟ้าชั้น สามสิบเอ็ด ของเมืองเซนไดนะคะ ที่นี่ฟรีค่ะ ไม่มีเสียค่าใช้จ่าย อะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆ นะคะ อาจจะพูดเป็นคนเสียงห้วน แล้วก็พูดไม่เก่ง ต้องขออภัยขอโทษจริงๆนะคะ จะพยายามปรับปรุงค่ะ แต่ก็มีความปรารถนาดี แล้วก็จริงใจ แล้วก็อยากนำเสนอสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ แล้วก็เพิ่งหัดทำอะค่ะ นะคะ แล้วก็ทะเลสวยเหมือนกันนะคะ มองไปไกลๆนู่นเนี่ย ตรงนู้นภูเขา ตรงนี้ทะเลค่ะ ยังไงวันนี้ข้าพเจ้าก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมให้สบายใจนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปมาเที่ยวชั้นดาดฟ้าแต่เท่านี้นะคะ สิ่งที่อยากฝากตัวข้าพเจ้าเอง แล้วก็เพื่อนๆด้วย ก็คือทาน ศีล ภาวนา ตัวเนี้ยค่ะ เป็นที่เป็นตัวที่ยึดเหนี่ยวดึงชีวิตเราไม่ว่าเราจะเกิดอะไรขึ้นมา เกิดจะดีหรือไม่ดี แต่ตัวนี้ก็เหมือนเป็นพลังบุญพลังที่สะสม พลังงานของบุญอาจจะมองไม่เห็น แต่ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าเวลาเพื่อนๆมีสิ่งที่โชคดีโชคไม่ดี ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นมาได้ฟรีๆ มันจะต้องมีอะไรที่สะสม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 เข้ามา ดังนั้นเราจะสะสมสิ่งอะไรล่ะคะ สิ่งดีหรือสิ่งไม่ดี เราก็ต้องสะสมสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ เพราะไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากตัวเราเอง เวลาเรามีปัญหา มีเวลาที่ hard time มีอะไรทุกอย่าง บางครั้งก็ไม่มีใครที่จะเข้าใจเราถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีใครช่วยเราได้ทั้งหมด เวลาในบางอย่าง อ่ะ สมมุติว่าเราเจ็บหรืออะไรก็ตาม หรือว่า อ่ะ เจ็บปวดร่างกาย เขาอาจจะเห็นใจ หรือบางคนก็ไม่เห็นใจหรืออะไรก็ตาม อันนี้คือยกตัวอย่างนะคะ ว่า เออ ถ้าเกิดว่าเรามีอะไรขึ้นมา สิ่งที่หนุนนำดวงจิตที่เราจะต้องเกิดไปทุกภพทุกภาคทุกภพทุกภพทุกชาติเนี่ยค่ะ ในยามที่เราเกิดมาแล้วค่ะ ก็อย่าให้ อย่าให้ขาดโอกาสนะคะ ทานศีลภาวนา มาร่วมทำด้วยกันเนี่ยนะคะ เพื่อนๆ ข้าพเจ้าก็เตือนตัวข้าพเจ้าเองอะค่ะ อ่า เพื่อนๆโอกาสดี เพื่อนๆโชคดี นี่ชินคังเซ็งค่ะ อันนี้ชินคังเซ็งสีเขียว ก็จะมีสีเขียวสีแดงค่ะ ชินคังเซ็ง ญี่ปุ่นเขาสวยนะคะ เรื่องการคมนาคม เรื่องเทคโนโลยีความสะอาดความสวยงาม เนี่ยค่ะ ค่ะ อืม พวกเราโชคดีนะคะ เพื่อนๆได้ชมสิ่งที่ดี ขอส่งความสุขความปรารถนาดีให้กับเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ